ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีโอกาสนัดหมายกัน ที่จะไป ร่วม การกุศล การ ปฏิสังขรณ์ ก็ดีหรือการที่ทำอนุสรณ์ ของเสนาสนะก็ดี ก็มีโอกาสน้อม ไปร่วมกิจกรรม ในวัดกัน ก็ทำได้ ทำให้ ได้มีโอกาสในรอบ หนึ่งปีที่วัดเกษตรพันธาราม ก็ได้พบปะท่านที่มี จิตใจฝักใฝ่ด้านกุศลกัน พอสมควรทีเดียวก็ได้มีโอกาสพบปะทักทาย ท่านเจ้าวาดก็ดีหรือ กระทั่งกรรมการ ซึ่งมีความมักคุ้นกันมาเนิ่นนาน ก็มีโอกาสได้น้อมสังเกต การดำเนินงานมา หลายสิบปี ก็จะได้เห็นว่ามีการพัฒนาการ มีการ สร้างกิจกรรมคู่ไปในกระแสโลก ในช่วงหนึ่งพฤติกรรมผู้พูดเอง ก็ได้มีโอกาสน้อมระลึก สิ่งที่เป็นประเพณี ในการที่ทำภารกิจหน้าที่ ของสังคมก็จะมีกิจกรรมเพื่อจะให้ หมู่พุทธบริษัทสี่ได้มีโอกาส มาร่วมการเจริญกุศลกัน แต่สิ่งเหล่านี้ ในช่วงหนึ่งผู้พูดเองก็ได้มีโอกาส พบปะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในลักษณะท่านประพฤติปฏิบัติสันโดษวิเวก ก็มีมากมาย ในสมัยอดีตก็จะมีเรื่องของการ ปรุงแต่ง ว่าสิ่งที่ทำหน้าที่จะต้องเป็นไปในทางนั้นทางเดียว แต่พอได้มีโอกาสน้อมระลึกสัจจะความเป็นจริงของชีวิตพวกเราใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งในกระแสโลกแล้วก็ในกระแสธรรม จึงได้มีโอกาสน้อม สิ่งที่ได้มีโอกาสเจริญกุศลกันนั้น ถ้าเราน้อมนะเพื่อจะนำทางให้เราเจริญ เราก็ต้องน้อมสิ่งที่เป็นกุศล เป็นหลักและก็เป้าหมายของการกระทำ เพื่อจะให้พุทธบริษัทสี่ ทั้งหลายนั้น ได้มีการน้อมเข้าไปหาจิตใจตัวเองกัน การน้อมหาจิตใจตัวเองนั่นหมายถึงเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติแล้วก็เป็นกำลังใจ พร้อมทั้งเป็นกัลยาณมิตรต่างๆร่วมกัน แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ จากการที่เราได้เดินสัมผัสธรรมชาติจากการเชื้อเชิญ ของคณะศรัทธาต่างๆ เพื่อจะให้น้อมกำลังใจสู่การอนุโมทนา ทั้งกำลังใจทั้งปัจจัยสี่ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ประกอบไปด้วย การเรียนรู้ การเติมกำลังใจ และพร้อมที่จะมีโอกาสเยี่ยมชมพฤติกรรมของการจัดการ ของการบริหารกิจกรรมของคณะ ในหมู่สงฆ์ก็ดี หมู่พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายที่ได้ไปเกี่ยวข้อง นั่นหมายถึงกำลังใจแห่งความสามัคคีกัน ก็ได้พบได้เจอหลายท่านทีเดียว นะก็มีโอกาสทักทายกันมีโอกาสสังเกตว่าหลายสิบปี นะตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นมาก็มากมาย พอถึงวันนี้เราก็ได้น้อมพระธรรมคำสอน เพื่อจะนำมาสอนตัวเรากัน พระธรรมคำสอนนั้นนะที่สุดก็คืออริยสัจสี่ แต่เท่าที่เราได้มีโอกาสน้อมพิจารณา พระธรรมคำสอนนั้น นะพวกเรา ก็ต้องยอมรับเหมือนกันจากโลกเจริญก็ดี จากการเหินห่างไปพบปะฟังธรรม หรือการเรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ต่างๆเหล่านี้ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสขยายความ ว่าสิ่งที่เรากำลังกระทำต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศล ที่มีเจตนาจะสร้างเสนาสนะ อนุสรณ์แห่งการเรียนรู้ ให้เกิดปริศนาคำถามแห่งพระธรรมคำสอนกัน ถ้าที่รู้จักมักคุ้นกับผู้ปกครองหรือเจ้าวาดนั้น ก็ถือว่าท่านประพฤติปฏิบัติกิจของหมู่สงฆ์ได้งดงาม นะแต่เช้าจะได้เจอท่านบิณฑบาตยามเช้าเช้า เดินก็หลายกิโลเหมือนกัน นะทั้งๆที่ นะถ้าหากว่ามีภารกิจโดดเด่น แค่ไหนก็ตามก็เห็นจะต้องบิณฑบาตเป็นประจำ นอกจากเจ็บไข้ไม่สบายหรือติดธุระ สำคัญ จึงลดละไป แต่เท่าที่สังเกตกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจของคณะภิกษุ หรือหมู่สงฆ์ด้วยซ้ำไป การที่เราได้เห็นปฏิปทานะแอบสังเกตห่างๆเราก็มีความปลื้มอกปลื้มใจเหมือนกัน ว่าสิ่งที่อยู่ในกระแสโลก อยู่กันแบบสังคมที่มีการแลกเปลี่ยน มีการทำประเพณี กิจกรรมประเพณีนั้นนะเราจะเห็นสมัยอดีตพวกเราตอนที่เรา เยาว์วัยเราได้เห็นพ่อแม่เรา นำพาเราไปดูลิเกไปดูละครไปดูโขน ไปดูลำตัดกันที่วัด แล้วก็จะมีข้าวของจำหน่ายหลายอย่าง นะของแห้งของสด อาหารหวานคาว ดอกไม้ธูปเทียนอย่างนี้ เราก็ได้มีโอกาสติดตามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายของเรา ได้นำพาพวกเราไปเพื่อจะให้เรียนรู้ สิ่งที่มีการรักษาศีลมีการฟังธรรมกัน มีการแลกเปลี่ยนมีการเสียสละอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการวัดใจ เราไปวัดกันนะเราก็ต้องการจะไปวัดใจกันด้วย ใจนั้นหมายถึงเรามีความเลื่อมใสศรัทธาหรือว่าเรานั้นพัฒนาการ เข้าไปถึงการทนุบำรุง นะแล้วก็เจริญไปด้วยปัญญาหรือไม่หรือยัง เหล่านี้แหละครับเป็นเรื่องที่ต้องนำมาเสนอนำมาพูดจากัน ว่าการที่เราได้มีโอกาสน้อมระลึกสิ่งที่เป็น สังคมนะที่มีประเพณีกระทำกันแบบนี้ ถ้าหากว่าเราสุดโต่งเราจะตีความ ไปด้านหนึ่งว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งจำเป็น ของพุทธศาสนาด้วยซ้ำ แต่ด้วยความเป็นจริงนั้นประเพณี จะให้ กัลยาณมิตรของเรานะบรรเทาหรือน้อมแยกแยะ ว่าการที่เรา เห็นการใช้ชีวิตกระแสโลก นะเพลิดเพลินไปก็ไม่ได้สามารถจะทำให้เรา คลี่คลาย ความเพลิดเพลินนั้นอย่างแท้จริงได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้น้อมใจเหล่านี้เข้าไปหาตัวตนของเรา เราก็จะไม่ทราบเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้ นะต้องมีการพิจารณา ว่าทุกอย่างนั้นต้องควบคู่กันเป็นประเพณี ต่างๆซึ่งเราสามารถน้อม สู่การแก้ไขเรา การที่เราจะทำสิ่งที่เป็นเรื่องของความพึงพอใจ นะเรื่องของสิ่งที่ปรารถนาจะให้สังคมนั้น ได้มีโอกาสร่วมทำบุญทำกุศลกัน เท่านั้นน่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าพวกเรา ต้องแยกแยะนะประเพณีนิยม ก็ควรจะต้อง รักษากันเอาไว้ นะเพื่อจะให้มีการ เรียนรู้เรื่องการประกอบสัมมาอาชีพ การใช้ชีวิต ในพุทธศาสนานั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการพัฒนาถึงใจ ถ้าเราพัฒนาถึงใจนั่นหมายถึงเราอยู่ในกระแสแห่งพระธรรมคำสอน อันแท้จริงนะ ทีนี้ ที่เราได้เห็น ระเบียบวินัยต่างๆของกิจกรรมการที่เราเลี้ยวรถเข้าไป เราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ดูแลต้อนรับ นะ แจกบัตร นะการจอดรถเราก็ได้ขับรถไปจอด นะแต่แล้ว ที่ทางก็จัดไม่ลงตัว ตามภาษาชนบทนะบ้านเรา ทีนี้เราก็จะมีการเดินไปสู่กิจกรรมซึ่งไปส่งเสริมกัน ในกิจกรรมการกุศลที่จะสร้างเสนาสนะ นะบริวารโบสถ์ต่างๆแต่สิ่งที่เราได้น้อมเมื่อเข้าไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่า ตื่นตาตื่นใจ เห็นได้พุทธบริษัทสี่นั้น ร่วมกำลังกายกำลังใจ เพื่อจะมาแสดงความยินดี มาร่วมอนุโมทนากัน นะทีนี้ถ้าหากว่าเราได้เห็นสิ่งที่เป็นจริงนั้น เราจะเห็นความเบิกบานของกลุ่มคน แต่ละกลุ่ม เมื่อมีโอกาสเห็นสภาวะเข้าถึงกระแสความเบิกบานนั้น ก็ทำให้ได้ยินได้ฟังเหมือนกัน การที่มีพุทธบริษัทสี่นำมาพูดจากันเพื่อจะให้ เห็นความสุข เห็นความทุกข์เห็นความเป็นจริงในพระธรรมคำสอน ก็ได้มีโอกาสนะฮะเคลื่อนกำลัง นะไปที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง เราก็จะเห็นเวทนาของเราในการที่ได้เดินมากๆเดินนานๆเวทนาก็จะทำให้เราจะต้องรู้สึกตัวเหมือนกัน การที่ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมก็ได้เป็นน้อมสักการะท่านเจ้าวาด แล้วก็ทักทายสวัสดีกันนั้น หมายถึงเราจะตรวจสอบกำลังใจตัวเรา ว่าใจของเรารู้สึกอย่างไรหวั่นไหวหรือไม่ กระทบกระเทือนกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราต้องระลึกตักเตือนตัวเราเสมอถ้าหากว่าเราจะต้องไปร่วมกิจกรรม ในวัดหนึ่งวัดใดหรือ แบบทั่วไปในสังคมนั้น เราจะต้องฝึกสติยับยั้งการแต่งกายการพูดจา แล้วไปสู่การกระทำให้เกิดเป็นสิริเป็นมงคลกันอย่างยิ่งทีเดียว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราได้มีโอกาสเรียนรู้พระธรรมคำสอน เราก็จะสามารถทำความเข้าใจ ว่าพระธรรมคำสอนนั้นจะนำพาให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ มีความตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมการกุศลกันหนาแน่น และเป็นที่น่าพึงพอใจในการที่ได้เห็น พุทธบริษัทสี่ไม่ได้ปล่อยปละละเลย พระธรรมคำสอน ใช้เวลาในการที่จะกระทำให้เกิดความสำเร็จนะซึ่งกันและกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานนะทีเดียว จะเห็นว่า กรรมการต่างๆปลื้มอกปลื้มใจ ในการที่จะสลับสับเปลี่ยนกัน เชื้อเชิญพวกเราที่ได้เดินกันในกิจกรรมในงานนั้น กิจกรรมประเพณีต่างๆเหล่านี้ก็ได้น้อมในยุคโบราณโบราณของเรา สมัยโบราณก็หลากหลายในกิจกรรมประจำปี ซึ่งจะใกล้ๆกับตรุษจีนหรือใกล้ๆสงกรานต์ ก็จะมีกิจกรรมเหล่านี้กันอยู่สม่ำเสมอ ก็แล้วแต่สถานที่ วัดวาราม แห่งหนึ่งแห่งใดที่ท่านสามารถจัดระเบียบวินัยกันได้ สมัยโบราณก็จะมีการปรับแต่งทำลานวัดนะครับ ปลูกโรงลิเกกันสมัยนั้น จะเห็นว่ากิจกรรมโบราณกับกิจกรรมยุคใหม่ๆ สิ่งที่เราได้เห็นและสอดคล้องต้องกัน ก็คือเรื่องต้องเชื้อเชิญ ให้แขกเหรื่อทั้งหลายนั้นทำความเข้าใจ ว่าวัดหนึ่งวัดใดที่กำลังทนุบำรุงก็ดี หรือ ปฏิสังขรณ์ต่างๆ เพื่อจะให้เกิด การระลึกถึงสิ่งที่เป็นคุณงามความดีกัน คุณงามความดีเนี่ยซื้อหากันไม่ได้จะต้องสร้างขึ้น ประกอบไปด้วย ทานศีลสมาธิปัญญา และจะประกอบไปด้วยการทำหน้าที่ของตน นะให้เกิด เรียกบุญกุศลร่วมกัน บุญกุศลนั้นจะต้องอธิบายถ้าบุญเรียกว่าเกิดปิติเกิดความยินดีเกิดความสุข และทำให้อุปสรรคของชีวิตของเรา ไม่ได้เหนื่อยยากลำบาก ตกทุกข์ได้ยากจนเกินไป เนื่องจากถ้าเราสังเกตที่ให้ดีๆ การที่เราไปทำบุญการกุศลนั้นก็จะมีกัลยาณมิตรของเรา นะอาจจะเสิร์ฟมาปัจจัย นะภายนอกก็คือ อาหารบริโภค นะชักชวน ให้พวกเราทั้งหลายพุทธบริษัทสี่นั้น นะ ให้เกิดกำลังใจกันนะ จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะแล้วก็มีการน้อมระลึก การสวดการระลึก การนึกถึงคุณงามความดี นึกถึงประโยชน์ในกิจกรรมที่ได้กระทำนั้น ว่าเป็นประโยชน์อย่างไร นะส่วนใหญ่จะเกิดประโยชน์มากกว่าโทษ ถ้าที่เราได้มีโอกาสน้อม ไปเดินในกิจกรรมนั้นๆนะเพราะฉะนั้นในสมัยอดีตกับสมัยปัจจุบัน กิจกรรมเหล่านี้ก็ยังคงอยู่คงไว้ แต่ทำไมเราจะต้องมี เขาเรียกการประชาสัมพันธ์ การบอกกล่าวประชาสัมพันธ์นั้นหมายถึงอธิบายนะว่าเราน้อมจิตน้อมใจกันอย่างไร เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายของการกระทำของเรากันด้วย เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเป็นเส้นทางแห่งการต้องยึดมั่นถือมั่น เมื่อยึดมั่นถือมั่นในศีลสมาธิปัญญาเราจะเห็นว่าการที่เราจะต้องทำให้เข้าถึง ก็จะต้องประกอบไปด้วยสัมมานำหน้า พอเราเข้าถึงตอนหนึ่งตอนใด นะบางทีเนี่ยการเจริญขึ้นของเราก็ยังไม่สามารถ ที่จะอธิบายความกันได้ จะให้ตรงกันเสมอกัน ก็แล้วแต่การฝึกอบรมตน นะการที่ตนการที่ตนนั้นมีความเพียร มีความพยายามที่จะประพฤติตน นะประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะให้ใจของตนนั้นเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน เป็นเรื่องของความเพียรเป็นเรื่องของความตั้งใจ ถ้าเราได้มีโอกาสสร้างความเพียรและตั้งใจ นั่นหมายถึงผลสำเร็จ ก็จะมาอย่างแน่นอนอีกด้วย นะเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ พระธรรมคำสอนกัน ในกิจกรรมต่างๆเราต้องแยกแยะนะว่าสิ่งนั้น ไม่ถูกจริตเราเพราะเรา นะทำภารกิจตามกระแส สังคม นะไม่ได้ตามกระแสประเพณี เพราะฉะนั้นประเพณีทั้งหลายนั้นถ้าเรามีเหตุมีผล มีการยั้งคิดนะก็จะทำให้เราเข้าใจ ธรรมชาติต่างๆจะดำเนินไป นะด้วยความพอดีของธรรมชาติ ที่เราจะต้องประกอบอาชีพนะ เราก็จะต้องประกอบการเลี้ยง นะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และเลี้ยงดูสามีภรรยาลูกหลานสืบทอดกันไป ฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องน้อมนะมาพูดจากัน เพราะการที่เราจะมาวัด เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะการที่เรามาวัดหมายถึงเราต้องการจะมาเรียนรู้มาวัดจิตวัดใจกัน นะสำรวจใจตัวเองว่าใจตัวเองตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัยนั้น จิตใจของเรามุ่งมั่นอย่างนี้ แล้วเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านหรือไม่ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั่นหมายถึงเราเข้าวัดแล้ว เกิดประโยชน์เกิดความสุขเกิดความสมบูรณ์ แล้วจะมีสติปัญญากันยิ่งขึ้น นะเพราะนั้น คำว่าสติปัญญานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว เพราะจะทำให้ รู้จักกระแสธรรมทางใจ นะจะจะไม่หวั่นไหวนะต่อกระแสที่เป็นจริงของโลก นะเพราะฉะนั้นสัจธรรมต่างๆ ที่เราเข้าวัดเพื่อจะให้เรานั้นรู้สึกตัว รู้สึกถึงความรู้สึกของเราที่ไปทำการกุศลแล้ว จิตใจของเรามีความยินดีพอใจ นะยึดดีหรือไม่ยึดดี หรือ ปล่อยปละละเลยนะสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว ก็วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ